ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะครับเนาะตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสำหรับหวยลาวพัฒนาในงวดนี้เนาะครับเนาะเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่นสามสี่ห้าครับ สำหรับงวดที่แล้วการเด่นเจ็ดทุกศูนย์เขาเด็กเจ็ดครับสำหรับเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่าเลขจับคู่รุดครับ ครับตอนนี้มาตามกันต่อครับ ลาว ลาวพัฒนาวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่น สามตัวมาหนึ่งตัวเด่น สาม สี่ ห้า เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่นสี่กับห้าครับ วิ่งสี่ครับ วิ่งสี่ตัวเดียวครับ อ่ะส่วนเลขจับคู่ ถามมาบนเนาะครับเนาะ บนกับที่นี่ สามศูนย์ สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้า ล่าง สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าหกครับ เด่น เด่นบนกับที่นี่ สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้าครับ เด่นล่างก็จะมี สี่หก สี่เจ็ด ห้าหกครับ บนสามคู่ล่างสามคู่นะครับเนาะเด่นบนสองตัวก็จะมีสี่แปดสี่เก้า ห้าเก้าสี่หกสี่เจ็ดห้าหกครับ ห้าหก อ่า อ่าเด่น สามตัว สามตัว เด่นสามตัวมี เจ็ด สี่เก้า สี่สี่เก้า สี่สี่เก้าครับ ลงเลยได้ สี่สี่เก้า สี่ตัว สี่เจ็ด สี่เก้า สี่เจ็ดสี่เก้า ครับสำหรับเรื่องเด่น สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นสามสี่ห้าครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสี่กับห้าวิ่งสี่ตัวเดียวครับวิ่งสี่ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่เนาะจับคู่บนก็จะมีสามศูนย์ สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้าครับเด่นสามคู่บนเนาะครับเนาะก็จะมีสี่แปด สี่เก้า ห้าเก้าครับสำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะถามาล่างก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าหกครับ เด่นล่างสามคู่ครับมีสี่หก สี่เจ็ด ห้าหกครับ เด่นสามตัวเนาะครับเนาะเลขสามตัวที่มีเจ็ดสี่เก้า สี่สี่เก้าครับ อ่าถ้าเลข อ่าสำหรับเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะสี่ตัวก็จะมี สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เก้าครับสี่เจ็ด สี่เก้าสำหรับเลขล่างก็จะเด่น สี่เจ็ดเนาะครับเนาะ เลขล่างเด่นสี่เจ็ดครับ เดี๋ยวฟันตรงให้มองดีก็ได้ครับสำหรับเลขบน ฟันธง บน ฟันธงบนล่าง บน สองตัวบนนี่ สี่เก้า สี่เก้า บท บนนะครับมีบน ล่าง มี สี่เจ็ด นะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับเด้อจัก ห้าบาทสิบบาทครับ ห้าบาทสิบบาท ถามออนไลน์นะครับไลน์ตัวนี้บ่รับผิดชอบด้วยครับ โอ้ยพอได้หูว่าเรียกมันจะออกอีหยังเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปตามสูตรตามตำราเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับสำหรับเวลาพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นสาม สี่ ห้าครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสี่กับห้าวิ่งสี่ตัวเดียวครับวิ่งสี่ตัวเดียวส่วนเลข จับคู่บนกับซิมีสามศูนย์ สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ห้าเก้า ล่างสี่สองล่างสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด ห้าสี่ ห้าหกครับ สามตัวกับซิมีเจ็ดสี่เก้า สี่สี่เก้าเด่นสี่ตัวกับซิมีสี่เจ็ด สี่เก้าครับฟันธงอ่าสองคู่บนล่างครับนี่สี่เก้าบนสี่เจ็ดล่างครับสำหรับเลข ลาวพัฒนาก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ